สวัสดีครับสายชิวจัดให้ตามคำขอวันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งนะครับก็เอ่อคลิปก่อนหน้านี้ก็ก็คอมเมนต์มาอยากให้พวกเราไปแกล้งทำนู่นทำนี่คอมเมนต์มาว่าพี่แต่งตัวเป็นคนเมาแล้วไปหาเรื่องเขาหน่อยพี่ เออให้ไปหาเรื่องผมแบบผมเป็นคนไม่สู้คนนะครับ
อันนี้แกล้งหรือหรือเมาจริงเนี่ย
ยัง
ยัง
ยังไม่เมา
อ๋อ
แต่เดี๋ยวจะเมาอยู่
เออ
ครับผมก็อันนี้ก็จะให้ไปหาเรื่องใครผมก็หาเรื่องเขาไม่เป็นครับ
เออ
เพราะถ้าผมสู้คนเลยผมตายตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไปให้ไปป่วนนะก็ได้ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะแกล้งเป็นคนเมา แล้วก็ไปป่วนเอาไปร้านตัดผมแล้วกัน นะเพราะว่าผมผมก็ยาวแล้ววันนี้ก็ไปตัดผมแล้วก็แบบพอดีแบบมีสาวๆบอกว่า ไปตัดผมบ้างนะไปโกนหนวดบ้างอะไรประมาณนี้ครับก็เลยเดี๋ยวจัดให้
อันนี้ สาวคนไหนเนี่ย
สาวขายลูกชิ้นครับ
เอ้ย
สาวขายลูกชิ้นครับ
คนไหน
น่ะคนนู้นอ่ะ อุ้ยเบลอเลยถ่ายตูดด้วย
<laughs>
โอ้เรื่องใหญ่ ในการแสดงเฉยๆครับมันไม่ใช่ของจริงนะครับน้องๆก็เพื่อนๆอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับอันนี้เป็นการแสดงเฉยๆนะ
อืม อันนี้ของเทียมนะครับผมของเทียม
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องถ่ายขนาดนี้ ของเทียมนะครับเราก็จะเราจะแบบน่าเกลียด
อืม
เราจะไม่เอาขวดไปอย่างนี้มันเป็นการแสดงเราจะเอาใส่ขวดละลิตรไปนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่ม
อืม
การ ผสมนะครับ
มาตราส่วน
แต่อันนี้เป็นของปลอมนะครับน้องๆอย่าเลียนแบบนะครับมันเป็นแค่ การแสดงนะครับ นี่ก็เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเราไม่ได้โฆษณาแต่ว่าถ้าจะเข้าก็ดีนะครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สี่สิบนะครับผมมันรวมกันเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผมมาตราส่วนในการผสมแล้วก็
อันนี้คำนวณมาตราส่วนมาจากไหนนี่
โอ้โห
ความรู้สึกล้วนๆยังไม่ได้กินก็ซีดกันแล้ว
ความรู้สึกครับผม นะครับผมเป็นน้ำเก๊กฮวยชั้นเลิศครับผมนี่อันนี้เป็นน้ำนะครับที่ ไร้คุณค่านะครับเราจะ
เออ
ตัดไปครับผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะ ไปที่ร้านตัดผม กันเลยนะครับ
อันนี้ได้ได้ที่ยัง
ยังยังไม่เมา
ยังเหรอ
เฮ้ย โจทย์ เฮ้ยเรารีบไปกันเถอะโจทย์มาแล้ว ไปแล้วเราไปเจอกันที่ร้านตัดผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน ตัดผม แล้ว ชื่อร้านอะไรวะ นาโม อ่านว่าอะไรวะ อ่านว่าอะไรวะ นาโม เซซาเอออันนั้นอยู่แถวบุรีรัมย์นั่นแหละอยู่ซอยไอ้
แยกรปช
แยกรปช เออ
ลงมาซ้ายมือ
ลงมาซ้ายมือนะก็ มาถึงที่แล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไป ตัดผม แม่งเลยไป
เนาะ
พี่ ตัดผม ได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับเชิญเลยครับ
ว่างเลยพี่
ว่างครับผม
ได้ครับผม ต้องถอดรองเท้าไหมพี่
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
ใส่ ผมเป็นคนเรียบร้อยพี่ผมต้องถอดพี่
ตัดยังไงดีครับ
อ่ะ ผมเอาลองทรงลากใส่
เอาผมข้างบนไว้ไหมครับ
ลองทรงลากใส่
โอเคโอเคครับ
เออพี่ไม่ค่อยเย็นเลย
เงยหน้านิดนึงครับ นั่งตรงครับนั่งนิ่งๆครับ
นั่งเพียนั่ง
พี่เมาไหมครับเนี่ย
ไม่เมา
โอเคไหวใช่ไหมครับ
เฮ้ยแล้ว พี่มีเพลงแรนไหม
ได้ครับอยากฟังเพลงอะไร
พี่เปิดกันตึมไหมผมหน่อย
กันตึม โอเคครับผม
ไม่ฟังกันตึม บ้านผมมีฟังกันตึมไหม
ไปครับได้ครับผม
พี่เปิดจริงเหรอ
จริงครับ
คอแห้งมากเลย เดี๋ยวผมคิดก่อนใช่ไหม
เราตัดผมเสร็จก่อนครับ
อืม อย่าขัดใจลูกค้าเลย ชื่อร้านอะไรนะ
นะโมตัสสะครับ
นะโมตัสสะ พี่ไม่สั่งให้ผมก่อนนะ ผมนั่งท่อง ชื่อ ร้านพี่นานแล้วผมนึกเป็นนะโมอ่ะแต่ข้างหลังมันสะกดยังไง พี่จะจับคางผมได้ไหม
ทำไมล่ะครับ
ผมไม่ชอบเป็นคนจับคาง มันเหมือนลูกแมว
โอ้โหนี่ผมหรือกากมะพร้าวครับเนี่ย
อย่า ใช้คำว่ากากมะพร้าว ผมผมสวยกว่าคนข้างหลังอีกอะ พี่หัวเราะทำไม
ผมพี่แข็งมากเลยตัดไม่ได้นะครับอย่างนี้
เดี๋ยวเขาหัวเราะผมอ่ะเขาหัวเราะผมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเขาเขาตลกเขาตลกทรงผมตัวเองครับ
พี่อย่านะ พี่ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยยอมใครนะพี่อย่านะ เมียผมพูดคำเดียว
หมายถึงว่าด่าเขาเลย
ไม่ที่เหลือมันพูดหมด
ผมพี่แข็งมากนะครับตัดไม่ได้นะครับอย่างนี้
พี่เป็นช่างตัดผมไงตัดไม่ได้
เดี๋ยวขอฉีดน้ำหน่อยนะครับ
ได้ พี่เรียกรถดับเพลิงมาเลยไป พี่มีฝักบัวไหม อันนี้หน้าผมแล้วไม่ใช่ผมแล้ว
เป็นไงครับ
เป็นไงพี่ พี่ข้างหลังอ่ะ
ผมติด
ทรงผมพี่เขาตลกมากเลยอ่ะ
แต่ของพี่หนักกว่าอีกครับ
ผมผมมันสวยแล้วผมผมไปไป ไปแว็ก ทุกปี พี่ก็พี่ก็หาเรื่องผมอ่ะ
ไม่ไม่ครับไม่ครับ
เฮ้ย พี่ก็หาเรื่องผมอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ เขาตัดเสร็จครับเขา เป็นไงครับทรงผมเขา
พี่จะมาอีกไหมพี่ตัดร้านนี้แล้วอ่ะ มาเหรอพี่ โห ตัดแบบนี้เนี่ยนะ โห เนี่ยผมผมยังไม่ตัดยังหลอกกับพี่ร้อยเท่าเลย
ครับ ได้ครับได้ลูกค้า
เออ พี่ ปิดร้านก่อนเลยผมเหมา
นะครับตัดผมก่อนนะครับ ก็นั่งรอก่อนนะครับ อือหือผมติดมากเลยครับลุง
มันมันไม่ใช่อันนี้
อ้าว
ผมผมมันไม่ใช่อันนี้
แล้วจะตัดยังไงครับ
ผมตัดรองทรงลากไซนะ
โอเค
แต่ผมเอางี้
โอเคครับ
พี่จำไม่ได้เหรอพี่ก็ตัดให้ผมเนี่ย
เอาทรงนี้เลย
ไม่เอา ผมจะเอาทรงใหม่
โอเคได้ครับ
แต่พี่เล็มให้ผมหน่อยให้มันคือมันหล่อที่สุดให้มันพี่แบงค์วงแคสเลย โอเคนะ
ครับผม
จัดเลย หล่อเลย ผมตัดดีขนาดนี้พรุ่งนี้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะ
เปิดทำไมครับร้านก๋วยเตี๋ยว
พี่ตัดผมดีมากเลย ตัดร้านเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหมตัดผมอย่างเงี้ย ชื่อร้านอะไรนะ
นโมตัสสะครับ
นโมเนี่ยมีแต่พี่ไม่สายพี่มีตัดอย่างเดียว
แต่ผมอยู่นิ่งๆนะครับแต่ผมขอกันหนวดก่อน
เอาเป็นเส้น หล่อๆแบบเข้มๆเลย
กินเหล้าเหม็นหืนมากเลยครับ
ไม่ใช่หรอก มันเป็นวิสกี้
เหล้าขาวใช่ไหมครับ
วิสกี้ white and water red
อะไรครับวอเทอร์เล
เหล้าขาวน้ำแดงไง อืม
อย่างสีเหลืองนี่
Yellow
โอเคครับเก่งมาก
พี่เล่นมุกกับผมเหรอ พี่ตลกกับผมเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวการนวดครับ
ผมไม่ได้ตลกนะเนี่ย
คนการนวดกันครับ
อ๋อ
พี่อยู่ไม่นิ่งอ่ะ
หืม
พี่อยู่ไม่นิ่งอ่ะ
เฮ้ย พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่อยู่ไม่นิ่งอ่ะ
หืม พี่เป็นช่างมากี่ปีเนี่ย
ขอโทษครับพี่อยู่ไม่นิ่งอ่ะ
ตัดได้นิดหน่อย
พี่นั่งนิ่งๆหน่อย แล้วจะเอายังไงครับนี่
กันเป็นเส้นหล่อๆเข้มๆมันแหว่งแล้วอ่ะ มันแหว่งเลย
มันแหว่งออกไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอาให้มันเสมอกัน ให้เสมอฝั่งนี้พอ
โอเคครับ
อย่า อย่าให้มัน ให้มันเสมอนะหล่อๆนะไม่ได้นะผมไม่ยอมนะ ชื่อร้านอะไรนะ
โมโตสะครับ
อื ม
หมวกสีเหลือง
Yellow
เก่งมากครับ
แค่นี้เหรอ
ครับ
ไม่มีสีอื่นเหรอ Yellow เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ตลกกับผมเนี่ย yellow เนี่ยอะไรเนี่ย
โอเค ผมรู้ว่าพี่เก่งอังกฤษ อย่างนี้
เดี๋ยวก่อนมันพูดไม่ได้ พี่ต้องบอก พี่ต้องบอกว่ามะม่วงเนี่ย เออ yellow มะม่วงเออมัน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวโกนหนวดกันครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยเป็น
หมดครับ พี่อยู่ไม่นิ่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นช่างเลยวะ
พี่ต้องนั่งนิ่งๆ
อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันแหว่งเนี่ย
ผมว่าโกนออกหมดเลยดีกว่า
ความโหดจะต้องอยู่คงที่นะหนวด ทำไมมันไปหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย
หล่อขึ้นเยอะเลย
เป็นลูกแมวไปเลยอ่ะ
โอ้พี่หล่อขึ้นเยอะเลย
เฮ้ย ผมแบบดูข้างหลังกับคนข้างหลังกับผมเนี่ย ความหล่อมันแตกต่างกันนะ
ใช่ครับ
พี่เข้าใจนะผมนะ พี่ไม่ต้องยิ้มเนี่ย พี่ชอบยิ้มด้วยตีนกาขึ้นเนี่ย เนี่ยเนี่ย อันนั้นเขาเรียกทรงอะไรครับพี่
ครับ
ทรงข้างหลังเขาเรียกทรงอะไร
ทรงทรงทูบ็อกครับ
ทูบ็อกเหรอ
ครับ
พี่มีชื่อแบบภาษาอังกฤษ ภาษาภาษาอังกฤษให้ผมแบบไปไปท่องบ้างไหมแบบผมอยากตัดบ้างอ่ะ คือผมมาทีไรผมก็ลองทรงลองทรงอ่ะ
นี่เลยครับทรงนี้เลยครับหล่อเท่ครับผม
เดี๋ยววันหลังผมมาตัดทรงมหาดไทยได้ไหม
ได้เลยครับ
เนี่ยผมผมรู้จักกับภาษาไทยอ่ะทรงมหาดไทยอ่ะทรงไว้จุกมหาดไทยอะไรประมาณนี้พี่จะทำอะไรผม
โกนโกนกันกันครับกัน นั่งนิ่งครับนั่งนิ่งๆอันนี้คือหูหลุดแน่นอนครับ
อืม หูรูดเลยเหรอ
หลุดครับขาดครับ
อ๋อรูดหูรูดเหรอ ไม่ใช่หูรูดนะ
ครับแสดงว่าอย่างนี้พี่ก็เก่งอังกฤษนี่ครับ
พวกแบบ anything อะไรแบบแบบแบบจ้างอะไรบอก
พี่เก่งอังกฤษใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม
สุดยอดมากเลยครับ
ครับ ไม่ไม่มีอะไรถามผมเหรอ
ไม่ครับผมไม่อยากรู้อะไรเลย
อ๋อแค่สุดยอดเนาะ
เฮ้ยเรียนบ้าง
อ๋อ
อยากสีเหลือง
yellow พี่คนข้างหลังยิ้มได้ป่ะ แบบผมผมคุยภาษาอังกฤษกันอยู่นะครับ ชื่อร้านอะไรนะ
นะโมตัสสะครับ
นะโมตัสสะ อยู่แถวไหน
แยกไฟแดงประปาครับ
แยกไฟแดงประปา
รอปช
ไปไหม
รอบอแยกรอปช
บังบังคับให้ดูครับ
หาแป้งสักหน่อยแล้วกันครับ
ได้ครับผม
จะได้ดูขาว
อ่ะพี่ทาให้ผมเลย
ได้ครับ
ถึงเวลา เขาทิ้งเธอในวันนี้
ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบบาทเหรอ ข้างหลัง
ครับผม
เต็มที่เก็บเต็มที่นะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับชื่อชื่อร้านอะไรนะพี่
ครับ ครับ นะโมตัสสะครับ
นะโมตัสสะอยู่แถวไหนนะ
ครับผม แยกไฟแดงรปชครับ
แยกไฟแดงรปช ฮะ
ครับผม
ไม่ตัดดีเลยเนี่ย
ครับผม
ตัดผมสั่งเมาได้เลย นี่ไม่ตัดที่ผมสั่งเมาได้เลย
ครับ
กินปากพี่นี่แรงจริงๆเดี๋ยววันหน้าผมจะพาอุดหนุนใหม่
ครับผม
เฮ้ยไม่ไปถ่ายรูปกับผมหน่อยได้ไหมผมถ่ายอยากถ่าย
ได้ครับ
เออพี่อย่าลืมนะเก็บตังค์กับเขานะ
ได้ครับ
เขาเพื่อนผม พี่ชื่อร้านอะไรนะ
นะโมตัสสะครับผม
น้ำมันสะเหรอ
ครับผม
อยู่แถวไหนนะ
อยู่เอ่อแยกไฟแดงรปชครับ
พี่พูดช้าพี่ไม่ท่องมาเอาใหม่ อยู่ไหนนะ
อยู่อ่าสามแยกไฟแดงรปชครับ
สามแยกไฟแดงรปชจังหวัดอะไร
บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์อำเภอ
เมืองครับในเมืองครับผม
อำเภอเมืองจังหวัด
บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์เนาะโอเคนะ
ครับ
ค่าค่าค่าตัดผมเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบบาทครับผม
อ่ะเก็บกับเพื่อนลง
ครับผม
อ่ะเพื่อนฝากด้วยนะโอเค โอเคเนาะผมไปก่อนนะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
เออครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็ตัดผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ที่ร้านนะโมตัสสะแยกรปชนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ในตัวเมืองนะครับก็เนี่ยแยกเลยมานี่เลยก็ถึงเลยนะครับยังไงก็ฝากมาอุดหนุนร้านนะโมตัสสะด้วยแต่ผมได้แค่ตัดผมไม่ได้สระเลยนะครับก็วันนี้เราก็ได้มาป่วนกันที่ร้านนะโมตัสสะยังไงก็อย่าลืมนะครับคนไหนที่ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยแล้วแต่ถ้าคนไหนอยากให้เราไปทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาได้แล้วแล้วก็ขอฝากร้านด้วยนะครับร้านนะโมตัสสะก็โอเคแล้วครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สายชิวจัดให้ตามกระพอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เลิก เอ็ม บี และด้วยใจเราเอง หวังไว้สักวันหาเงินไว้